อโกนีมา มรดกโลกนะครับ ยอดใหญ่ๆนะครับ วันนี้ตัดได้ทั้งหมดแปด แปดกระถางนะครับ มียอดทั้งหมดสี่ นะครับ แล้วก็เป็นตออีกสี่ อันนี้แยกมาจากกระถางเดียวกันเลย นะครับ ลายสวยมากๆเลยนะครับ ใบใหญ่ นะครับ ใบหนึ่งยาวประมาณน่าจะประมาณยี่สิบเซนนะครับ ดูรากครับ ความสมบูรณ์ของราก สวยนะครับ สวยทุกยอดเลย นี่ยอดนี้นะครับ อันนี้ยาวประมาณน่าจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าเซน อันนี้แช่ยากันรามาแล้ว